จากกรณีนายวิษณุรักษ์แซ่ฉิน ป่วยด้วยโรคเซลล์สมองเสื่อมหรือพาร์กินสัน มีความเดือดร้อนและไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ซึ่งในวันนั้นได้ติดต่อบกป้ามงคลดี ประธานสื่อจิตอาสาสุราษฎร์ธานี และได้นำสื่อมวลชนเข้ามาทำการเผยแพร่ข่าวสารออกไป หลังจากนั้นได้มีผู้มีจิตกุศลได้นำความช่วยเหลือเข้ามาต่างๆ มากมาย ซึ่งวันนี้ชีพจรสุราษฎร์จะได้เข้ามารายงาน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมบกป้อมมงคลดีนะฮะพร้อมทีมข่าวคุณเก่งแล้วก็คุณตุลาเนี่ยวันนี้เรามาลงพื้นที่หมู่สี่ที่ตำบลอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ มาในส่วนของเคสของอาชายผู้ที่เราได้ทำอ่าเรื่องราวว่าได้รับความเดือดร้อนจากหลาย ๆ ด้านเรื่องสุขภาพ เรื่องของการทำมาหากิน แล้วก็เรื่องของพื้นที่ที่อยู่นะฮะแล้วเราก็ได้มีผู้ใจบุญต่างๆ ที่เข้ามาช่วยเหลือมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข้าวสารอาหารแห้งนะฮะ แต่ในส่วนเรื่องของการเป็นอยู่เรื่องอาชีพนั้นก็จะมีส่วนภาครัฐเข้ามาช่วยเรื่องของการเลี้ยงปลาดุกเพื่อจะได้มีรายได้ แต่ในส่วนเรื่องที่หนักที่สุดก็คือเรื่องของพื้นที่ตรงเนี้ยได้มีการจำนองไว้เพื่อจะเอามารักษาพยาบาล ซึ่งตรงเนี้ยเมื่อเจ็บป่วยถึงจุดๆหนึ่งแล้วก็ไม่สามารถที่มีเงินที่จะส่งดอกเบี้ยได้ แล้วก็ได้มีผู้ใจดีอีกท่านหนึ่งฮะที่ได้เข้ามาช่วยเหลือในครั้งนี้ ซึ่งนั่งอยู่ผมแล้วครับคือลุงสมหวังครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่ครับ
ก่อนอื่นที่เราจะไปคุยเรื่องราวสุขภาพของคุณลุงที่เป็นพาร์กินสันอยู่นี่นะฮะเราจะคุยกับลุงสมหวังก่อนเกี่ยวกับเรื่องที่ได้เหตุอะไรที่ได้เข้ามาช่วยเหลือในครั้งนี้นะครับ ไม่ทราบว่าคุณลุงสมหวังเอ่อจากที่เราส่งข่าวสารไปยังกลุ่มสื่อต่างๆ และมีการกระจายออกไปเนี่ยคุณลุงได้มีการสัมผัสข่าวตรงนี้จากช่องทางไหนครับผม
จากช่อง NBT ฮะช่อง
NBT สุราษฎร์ธานีนะครับ
จาก อ่าจากคุณถนอม
ครับคุณถนอมนะครับ ซึ่งก็เป็นกระบอกเสียงหนึ่งที่นำพาเรื่องราวต่างๆ เหล่านี้ไปยังผู้ที่มีจิตกุศลที่จะเข้ามาช่วยเหลือนะฮะคุณสว่างได้ทราบข่าวแล้วเนี่ยเอ่อปัจจุบันก็คือเป็นข้าราชการเกษียณใช่ไหมที่ทราบมา
ครับเออ
ครับเอ่อจริง ๆ แล้วก็ไม่ได้เป็นทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์อะไรทั้งสิ้นนะฮะ
ไม่ได้ทำฮะ
ครับครับการช่วยเหลือของคุณลุงนี่คือเข้าไปลักษณะไปถ่ายถอนมา
ไปถ่ายถอนมาแล้วก็
ครับผม ครับก็ถ่ายถอนมาก็มูลค่าร่วมเกือบแสนกว่าบาทนะฮะซึ่งมูลค่าตรงนั้นก็คือคุณลุงก็รับไป แล้วก็ในส่วนของที่อยู่นี้ก็ให้ทางทั้งสองท่านนี้ได้อยู่ต่อ
ครับ
ครับ การที่มาช่วยในครั้งนี้เอ่อคุณลุงมีจุดประสงค์
จุดประสงค์ก็คือช่วยให้ยังชีพอยู่ได้อะเพราะว่ามันจะได้มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งที่เดิมไม่เดือดร้อนเรื่องที่อยู่
ครับผม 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 อาชีพเดิมของคุณลุงคืออะไรฮะ
นักข้าราชการทหารเรือ
จากคอนเซ็ปต์ที่เราทำข่าวไปนี่คือเราใช้คอนเซปต์ว่าคนไทยช่วยคนไทยคนสุราษฎร์ช่วยคนสุราษฎร์นะฮะแล้วก็วันนี้คุณลุงก็เป็นตัวแทนของคนไทยคนสุราษฎร์คนคนหนึ่งที่เข้ามาช่วยในส่วนของการที่จะเป็นอยู่เรื่องของที่อยู่อาศัยนะครับเอ่อปกติเป็นคนที่อยู่ที่ตำบลอำเภอไหนฮะ
ที่ตำบลลำโพอำเภอเมืองฮะ
บางโพอำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีนะครับ ก็ท่านก็มีจิตกุศลนะฮะที่ได้มาช่วยในครั้งนี้ทางสื่อมวลชนพวกเราเองนะฮะก็ต้องขอบคุณเป็นอย่างมากที่ได้เข้ามาช่วยเหลือ และในวันนี้เองคุณลุงสมหวังเองก็ได้มีการสั่งยาบำรุงเข้ามาเป็นเพื่อจะช่วยเอ่อคุณลุงที่เจ็บป่วยอยู่เนี่ยได้ กินเข้าไปเพื่อจะเสริมร่างกายให้มีภูมิต้านทานขึ้นมานะครับและช่วงนี้เดี๋ยวเราไปคุยกับทางคุณลุงที่ที่ป่วยอยู่นะครับ สวัสดีครับคุณลุงครับ ครับแนะนำตัวนิดนึงครับ
ผมชื่อวิศวะแซ่ฉินครับพ่อไต่ครับ
อ๋อ ครับ เรียกว่าง่ายลุงชื่อเล่นว่าลุงอะไรฮะ
ลุงไต่ครับ
ครับลุงแต่ครับ ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
หกสิบแปดปีครับ
อายุ 68 ปีนะฮะเอ่อตอนนี้ปี 66 นะฮะ ไม่ทราบว่าเป็นพาร์กินสันนี่เริ่มต้นปีอะไรครับ
ปีประมาณสามสี่ศูนย์
ปี 40 นะฮะก็ตอนนี้ก็พัฒนาการของโรคก็มาได้ในระดับหนึ่งแล้ว ตอนนี้ก็ต้องรักษาต่อไปคุณผู้ชมครับก็ในเรื่องของพาร์กินสันเนี่ยเป็นโรคที่ต้องมีการดูแลอย่างใกล้ชิดเพราะงั้นภรรยาคู่ใจเองก็ ดูแลมาตลอด แล้วก็ตอนนี้ก็คือเดินห่างก็ไม่ได้นะเพราะงั้นอาชีพที่จะทำได้คืออาชีพที่อยู่รอบตัว จากเดิมที่เคยรับจ้างกรีดยางก็คงไปข้างนอกไม่ได้แล้วนะฮะทีนี้ก็ตรงนี้ถ้าเกิดมีทานน้ำใจที่จะเข้ามาช่วยเรื่องราวเกี่ยวกับต่างๆ ก็เบอร์โทรศัพท์เราก็จะทิ้งไว้ หรือบอกเลยครับ คุณลุงเบอร์อะไรครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
ครับ
แปดเก้าหกศูนย์เก้าแปดสาม
เดี๋ยวเบอร์เราจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็คือเมียข้าวสารอาหารแห้งก็เข้ามาช่วยเหลือได้ หรือว่าโทรมาถามเส้นทางก็ก็โทรได้ก็อยู่กันสองคนนะฮะไม่ทราบว่าตอนนี้คือมีญาติพี่น้องมีลูกหลานอะไรที่จะคอยช่วยเหลือไหมครับ
ไม่มีครับ
อ๋อไม่มีนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับสุนัขประมาณทักสามถึงห้าตัวมั้ย
สี่ตัว
สี่ตัวนะครับ อาชีพเดิมและปัจจุบันเนี่ยมีชีวิตความเป็นอยู่อย่างไรบ้าง
ดีค่ะฉัน
นี่นะฮะ
จิตราแซชินค่ะ อายุหกสิบเจ็ดปีค่ะ อาชีพเดี๋ยวนี้ไม่มีรับจ้างเก็บจ้างค่ะ วันละสองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบค่ะ
ครับผมและนี่คือชีวิตของอีกคนกลุ่มหนึ่งนะฮะที่มีการดำเนินชีวิตแบบวิถีชาวบ้านมา แล้วก็มีความยึดมั่นในเรื่องของการทำอาชีพทางเกษตรนะฮะแต่ว่าเส้นทางของเขาก็มาสุดลงเพราะว่าโรคภัยแค่เจ็บนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราน่าจะต้องเอ่อให้ให้ความดูแลนะครับ ในส่วนของภาคประชาชนนะครับ ก็คุณสมสมบัติครับมีอะไรจะฝากบอกถึงคุณผู้ชมทางบ้านที่ดูคลิปนี้อยู่ในเรื่องของความช่วยเหลือ หรือเรื่องของแนวแนวคิดของคุณลุงครับเชิญครับผม
เออถ้ามีผู้ใดมีจิตศรัทธาที่จะช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยากได้ก็ขอให้ช่วยกันหน่อยนะ
เยี่ยมเลยครับและนี่คือจิตกุศลท่านหนึ่งนะฮะที่ได้เข้ามาช่วยเยียวยาครอบครัวครอบครัวนี้นะครับ แล้วก็ผมว่าหวังว่าเคสนี้คลิปนี้คงจะเป็นต้นแบบในการที่จะให้คนไทยคนสุราษฎร์เนี่ยได้มีการเหลียวมองเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเพื่อจะเข้ามาช่วยเหลือในเบื้องต้นนะครับ ผมสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณลุงสว่างมากครับ
ครับโอเคครับผม
ครับวันนี้ผมคุณลุงทั้งสองท่านแล้วก็คุณป้าหนึ่งก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณช่างภาพของเรานะครับคุณตุลานะครับ แล้วก็ช่างภาพมือถือที่ถ่ายเบื้องหลังนะฮะคุณเก่งนะครับสำหรับวันนี้ผมบอกกับป้าเป็นคนดีแล้วก็คลิปข่าวของเราก็ต้องขอบคุณให้รายการชีพจรสุราษฎร์ธานีขอบคุณครับสวัสดีครับ